สบายดีสบายดีกันเบิดทุกคนเนาะตอนนี้กลับมาพบกับน้องลี่ที่ช่องลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะที่บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะทุกคน เพราะว่าเนื่องจากว่าอ่าพยาธิโควิดก็ค่อนข้างว่ารุนแรงเนาะแล้วก็เลยแบบไปโรงเรียนก็แบบบ่มีนักเรียนไปซี้เนาะแต่อ่าโรงเรียนน้องลี่หั้นเพิ่นยังบ่ทันได้พักเทื่อเนาะแล้วก็เลยมื้อนี้ก็สิมาอัดคลิปเนาะให้ความรู้เกี่ยวกับอ่า เอฟ ซี หรือว่าอ่าผู้ใดทางอ่าต่างประเทศที่อยากเข้ามาเที่ยวประเทศลาวเนาะแล้วก็สิมาอ่าบอกทุกคนเกี่ยวกับความรู้ก่อนที่จะมาเที่ยวประเทศลาวเนาะว่าควรเฮ็ดแนวใดควรปฏิบัติแนวใดเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆของน้องลี่ที่ศึกษามาเนาะแล้วก็อ่าเห็นตัวจริงมาเนาะแล้วก็นำมาสะสมกันแล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นคลิปเพื่อให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่อยากมาเที่ยวมาชมประเทศลาวเนาะแล้วก็อ่าข้อควรปฏิบัติหั้นควรเฮ็ดแนวใดเนาะอ่าตัวนี้ก็เป็นข้อมูลอาจจะบ่ทันครบถ้วนเทื่อเนาะแต่ก็เป็นแบ่งออกแบ่งแยกออกเป็นแต่ละข้อแต่ละข้อเนาะซึ่งก็จะมีห้าข้อด้วยกันคือด้วยกันเนาะซึ่งอ่าน้องลี่ได้ลงคลิปตัวอ่าห้าสิ่งที่คนลาวมักเว้าถึงประเทศไทยที่สุดหั้นเนาะก็มีหลายๆคนเนาะถามน้องลี่มาว่าน้องลี่เคยไปลิ้นไทยบ่คือว่ารู้แล้วก็อ่าแล้วก็ยังถามว่าน้องลี่หั้นได้เบิ่งโทรทัศน์ไทยแท้บ่ถ้าได้เบิ่งคือว่าบ่รู้จักภาษาไทยหรือว่าอ่าอ่าถ้าน้องลี่เบิ่งหั้นน้องลี่ต้องรู้จักภาษาไทยหลายกว่านี้เนาะก็มีคนเม้นมาเนาะแล้วน้องลี่ก็อยากบอกตอนนี้อ่าตอนนี้เลยเนาะว่าน้องลี่หั้นบ่เคยไปลิ้นไทยเด้อบ่เคยไปเที่ยวประเทศไทยเทื่อเนาะมีแต่แม่บางแล้วก็เอื้อยรจนาเพิ่นได้ไปเนาะแล้วก็อ่าแม่บางก็หลังจากไปแม่บางก็ได้เอาข้อมูลมาเว้าให้น้องลี่ฟังเนาะแล้วน้องลี่ก็เก็บเอาข้อมูลหั้นมาไว้แล้วก็เอามาเว้าให้ทุกคนฟังเนาะแล้วก็อีกเม้นหนึ่งเพิ่นได้เว้าว่าน้องลี่เบิ่งโทรทัศน์ไทยแท้บ่คือว่าบ่เคยเห็นน้องลี่เบิ่งโทรทัศน์ไทยแล้วก็ถ้าน้องลี่เคยเบิ่งอ่าทีวีไทยถ้าน้องลี่ต้องรู้จักภาษาไทยหลายกว่านี้อันนี้น้องลี่ก็ยอมรับเลยเนาะว่าน้องลี่หั้นเบิ่งโทรทัศน์มาตั้งแต่เบิ่งหนังไทยมาตั้งแต่ยังน้อยเนาะตั้งแต่อ่าตั้งแต่จื่อความบ่ได้พู้นแหละเนาะทุกคนคือจื่อความได้ก็คือรู้เว้าภาษาไทยแล้วเนาะแล้วก็อ่าตัวที่ว่าน้องลี่คือบ่รู้ถ้าเบิ่งหนังไทยถ้าเบิ่งโทรทัศน์ไทยแท้คือบ่รู้จักภาษาไทยหลายกว่านี้อันนี้น้องลี่ก็ต้องขอบอกเลยเนาะน้องลี่ก็เพียงรู้เพียงเล็กน้อยเนาะบ่ได้แบบรู้บ่ได้เก่งเนาะอันนี้น้องลี่ก็ยอมรับเนาะแล้วก็รู้เพียง เว้าจา ซึ่งอันมันก็คล้ายๆภาษาลาวเนาะ แล้วก็เลยง่ายในการเรียนรู้ แล้วก็สาเหตุที่บ่แบบบ่รู้ภาษาไทยโดยตรง บ่รู้ภาษาไทยหลาย อันนี้น้องลี่ก็ต้องขอโทษไว้บ่อนนี้เลยเนาะ เพราะว่าน้องลี่ก็บ่ได้เรียนโดยตรงเนาะ ซึ่งเป็นการได้ฟังแล้วก็ได้เบิ่งจากหนังไทยเนาะ ถ้ามันผิดพลาดประการใดน้องลี่ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อ เพราะว่าน้องลี่ก็บ่ได้บ่ได้เว้าเนาะว่าน้องลี่รู้ภาษาไทยหมด บ่ได้เก่ง น้องลี่ก็บ่ได้เก่งภาษาไทยเนาะ น้องลี่บ่ได้เว้าเด้อ น้องลี่ก็เพียงรู้ รู้เพียงน้อยหนึ่งเนาะ รู้ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันคล้ายภาษาลาวเนาะ อันนี้น้องลี่ต้องขอบอกก่อนเลยเด้อที่น้องลี่เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอ่าทางฝั่งไทยและก็ทางฝั่งลาวว่ามีคนลาวมักแนวใดแล้วก็อ่าสาเหตุที่ก่อนที่ความรู้ก่อนที่จะมาเที่ยวลาว อันนี้น้องลี่บอกก่อนเลยเด้อว่าเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่ศึกษามาเด้อ บ่แม่นว่าอ่าบ่รู้ภาษาไทยแล้วเป็นหยังแบบบ่รู้ภาษาไทยดีแล้วเป็นหยังคือเอามาเว้าเป็นซี้ ถ้าผิดพลาดน้องลี่ก็ต้องขอโทษขออภัยล่วงหน้าเด้อ น้องลี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาเว้าให้ทุกคนฟังนี่เป็นการอ่าศึกษามาเล็กๆน้อยๆของน้องลี่ส่ำที่ศึกษามาได้เนาะ ถ้าผิดใจผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ ก่อนที่จะไปชมคลิปห้าสิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะมาเที่ยวประเทศลาวก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลี่สาวลาวล้องชานนี่เด้อ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนี่เด้อ คือสิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะมาเที่ยวประเทศลาวตามที่น้องลี่สะสมข้อมูลมาหรือว่าไปเรียนรู้จากตัวจริงที่เพิ่นบอกมา แล้วก็เรียนรู้ด้วยการอ่าใช้ชีวิตประจำวันนี้เนาะ ก็คือสะสมมาได้ห้าข้อด้วยกันเนาะทุกคน ข้อที่หนึ่งก็คือการจราจรเนาะ ซึ่งการจราจรอยู่ฝั่งลาวนี่ก็ค่อนข้างว่าแตกต่างจากฝั่งไทยเนาะ แบบแตกต่างกงกันข้ามเลยเนาะ ซึ่งถ้าอ่าผู้ใดแบบอยากเอาพาหนะยานพาหนะของตนข้ามจากฝั่งไทยมาฝั่งลาวนี่ก็คือสามารถเอามาได้เนาะ แล้วก็จะมีแบบบัตรผ่านแดนเนาะ หรือว่าอ่าอีหยังก็เพิ่นเอิ้นว่าหนังสือผ่านแดนนี่แหละเนาะ ก็สามารถเอารถมาได้เนาะ แล้วก็อ่าการจราจรก็จะแตกต่างจากฝั่งไทยก็คือฝั่งลาวเพิ่นจะอ่าขี่รถทางด้านอ่าซ้ายเนาะทุกคน ดังทางด้านซ้ายทางเออบ่แม่นอ่าทางฝั่งไทยเนาะจะขี่รถทางด้านซ้าย ทางด้านซ้าย แล้วก็ทางฝั่งลาวนี้เพิ่นจะขี่รถทางด้านขวาเนาะทุกคน แล้วก็นี่ก็เป็นข้ออ่ากงกันข้ามระหว่างการจราจรระหว่างไทยกับลาวเนาะ อันนี้ก็ต้องเป็นอ่า ทุกคนต้องระมัดระวังเนาะ เพราะว่ามันแตกต่างกัน แล้วก็ถนนหนทางทางฝั่งลาวก็ค่อนข้างว่าน้อยกว่าอันทางฝั่งไทยเนาะ อันนี้ก็ต้องขออ่า ทุกคนก็ต้องระมัดระวังเนาะ แล้วก็ทุกคนก็อ่าสังเกตจากการอันที่เพิ่นสัญจรไปมาของประเทศลาวเนาะ ทุกคนก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยการเบิ่งคันทางหน้าเนาะ แล้วก็จะเฮ็ดให้ทุกคนง่ายต่อการสัญจรไปมา แล้วก็เพื่อบ่ให้ลดอ่าอ่าลดผ่อนการเกิดอุบัติเหตุต่ออ่าคนที่จะมาเที่ยวประเทศลาว แล้วก็ต่อที่ต่อประชาชนลาวเองเนาะ เพื่อลดการอ่าเกิดอุบัติเหตุก็ทุกคนก็แบบมาประเทศลาวแล้วก็ต้องระมัดระวังช่วยกันเนาะ เพราะว่าแต่ละประเทศก็การสัญจรก็แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือการโกงค่ารถเนาะ หรือว่าจะเป็นรถแท็กซี่ หรือว่ารถตุกๆอีหยังต่างๆเนาะ ซึ่งอยู่ตามอ่านครหลวงเนาะ ที่เพิ่นได้แบบเฮ็ดรถโดยสารบ่เฮ็ดจั่งซี้เนาะ ซึ่งถ้ามีคนแบบมาเที่ยวมาจากต่างประเทศนี้เนาะ มันก็ง่ายเนาะ ซึ่งอันการเฮ็ดการอันนี้ก็แบบบ่ได้รวมรวมเลยเนาะ ว่าจะแบบคนเฮ็ดอันนี้เพิ่นจะโกงราคาหมด มันก็บ่แม่นเนาะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ คนเรามันก็ต้องมีทั้งฝั่งดีแล้วก็ฝั่งบ่ดีอยู่แล้วเนาะ ซึ่งทุกคนมาก็ต้องก่อนที่จะอ่ามันถ้าคนมาจากต่างประเทศเนาะ มันก็ง่ายที่จะแบบถูกแบบปรับราคาขึ้นให้สูงกว่าคนลาวเนาะ ซึ่งคนลาวขี่เพิ่นจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าอ่าราคารถโดยสารเท่าใด แล้วก็ซึ่งจากต่างประเทศหั้นเพิ่นเข้ามาเที่ยวลาวนี่เพิ่นยังบ่รู้เนาะว่าการสัญจรไปมาหั้นค่ารถโดยสารค่านำเที่ยวบ่จั่งซี้เท่าใดเนาะ มันแล้วมันก็เลยกลายเป็นจุดที่อ่าเป็นประเด็นที่อ่าง่ายที่คนต่างประเทศมาแล้วเพิ่นจะปรับราคาขึ้นเนาะ อันนี้ทุกคนก็ต้องระมัดระวังเนาะ ก่อนที่จะก่อนที่จะอ่าขี่รถหรือว่าอันชมใช้รถโดยสารหรือว่าอ่ารถแท็กซี่อิหยังก็ต่างๆเนาะ ทุกคนก็ต้องถามเรื่องราคาก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปขึ้นรถให้เพิ่นอ่านำส่งเราเนาะ อันนี้ทุกคนก็ต้องระมัดระวังนำกันเนาะ แล้วก็ข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือเงินบาทเนาะ เงินบาทและนั่นก็คือเงินไทยนั่นเองเนาะ ซึ่งประเทศทางฝั่งลาวจะเอิ้นเงินบาทเนาะ คือถ้าทุกคนจะมาอ่าเที่ยวประเทศลาวนี่ก็ต้องแบบระมัดระวังข้ออ่าการถูกโกงเงินเนาะ การถูกโกงเงินแบบใดมันบ่แม่นการโกงเนาะ ก็คือการอ่าถ้าที่ทุกคนเอาเงินบาทมาจ่ายในประเทศลาว อันนี้ก็บ่แม่นว่าบ่ได้เนาะ มันก็คือได้อยู่เนาะ แต่อ่าทุกคนจะแบบจะถูกใช้ได้ในบางบางบ่อนเนาะ มันจะเป็นบางสถานที่เนาะ แล้วก็อ่ามันจะง่ายที่จะเฮ็ดให้การอ่าที่เราไปแลกเปลี่ยนเงินหั้นมันถูกปรับราคาลงเนาะทุกคน แล้วก็ ถูกปรับราคาลงจะได้เราจะได้เงินหั้นที่ต่ำกว่าเก่าเนาะตามที่ปกติคนลาวแลกเปลี่ยนจะเป็นเงินจำเงินแบบ สูงกว่าต่างประเทศมาแลกหน่อยนึงเนาะเพราะว่าคนลาวนี่ก็จะรู้ว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเงินหั้นเท่าใดเนาะแล้วก็นี่ก็เป็นอ่าข้อที่ทุกคนควรระมัดระวังเนาะก่อนที่จะ อ่ามาเที่ยวประเทศลาวทุกคนต้องอ่าระมัดระวังเรื่องการแตกหรือว่าจ่ายเงินบาทนั่นเองเนาะข้อที่สี่ข้อที่สี่ทุกคนสามารถอ่านำเงินบาทมา นำมาได้เนาะมามาใช้มาจ่ายอยู่ประเทศลาวได้เนาะอันนี้บ่แม่นข้อห้ามเด้อหรือบ่แม่นข้อห้ามว่านำเงินบาทมาบ่ได้เนาะทุกคนสามารถนำเงินบาทมาได้แล้วก็ อ่าแนะนำให้ทุกคนไปเปลี่ยนแบบธนาคารสิเนาะไปเปลี่ยนแบบธนาคารบ่หรือว่าเป็นป้ายเป็นอ่าร้านที่เพิ่น อ่าร้านที่เพิ่นรับเปลี่ยนเงินต่างประเทศเนาะหรือว่าเปลี่ยนเป็นเงินไทยเปลี่ยนเงินไทยเป็นเงินลาวสิเนาะราคามันจะแบบบ่ตกต่ำหลาย จะอ่าเพิ่นจะแบบเฮ็ดเป็น ถ้าทุกคนไปเปลี่ยนอยู่เป็นนำธนาคารสิเนาะตัวอย่างคือมาเปลี่ยนอยู่ทำนำธนาคารสิเพิ่นจะแบบเปลี่ยนเป็นอัตราที่เท่าๆกับคนลาวเลยเนาะซึ่งจะบ่เสียเปรียบให้คนทางอ่าต่างประเทศเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นจุดแนะนำที่ให้ทุกคนว่าสามารถนำเงิน ไทยเข้ามาได้เนาะแล้วก็นำไปเปลี่ยนแลกเปลี่ยนอยู่ธนาคารเนาะหรือว่าบ่อนที่เพิ่นอ่ารับเปลี่ยนเงินบาทเนาะอันนี้ก็ และแล้วก็จะบ่ขอแนะนำให้ทุกคนไปเปลี่ยนอยู่แบบบ่อนที่อ่าตามท้องตลาดบ่ตามไอ้ซี้เนาะตามท้องตลาดหรือตามอ่าร้านค้าอื่นๆเนาะอันนี้มันจะง่ายที่จะเฮ็ดให้อ่า ทุกคนถูกอ่าแบบลดราคาเงินลงเนาะอันนี้ก็แบบบ่ขอแนะนำเลยเด้อ แล้วก็ยังมีอีกข้อหนึ่งเนาะ แล้วก็มีอีกข้อห้าเนาะข้อห้าเป็นข้อสุดท้ายเนาะแล้วก็ก่อนที่ทุกคนจะไปเที่ยวแบบสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆสิเนาะแบบมันค่อนข้างว่าแบบหลบหลีกหรือว่าห่างไกลซอกหลีกหรือว่าชนบทที่ทุกคนอยากไปเรียนรู้แบบอ่า ฮีตของประเพณีจั่งซี้เนาะแนะนำให้ทุกคนมีไกด์นำเที่ยวเด้อหรือว่าอ่าซอกหาไกด์นำเที่ยวเนาะแล้วก็จะลดแบบลดการหลงทางหรือว่าลดการอ่า โกงการอ่าค่าสัญจรเนาะถ้าสมมุติว่าบุคคลใดที่บ่ได้นำรถมาจากอ่าประเทศตนเนาะแล้วก็แบบมานำมาสมใช้อ่ารถโดยสารของประเทศลาวเนาะอันนี้ก็อยากแนะนำให้ทุกคนมีอ่าไกด์นำเที่ยวเนาะแล้วก็เลยจะง่ายต่อการสัญจรไปมาเด้เนาะแล้วก็ลดการ หลงทางลดการแล้วก็เพื่อช่วยความปลอดภัยของท่านเองเนาะอันนี้ก็เป็น อ่าห้าข้อ ที่ทุกคนควรรู้ก่อนที่จะมาอ่าเที่ยวประเทศลาวเนาะนี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่น้องลี่ศึกษามาด้วยตัวเองแล้วก็นำมาเว้าให้ทุกคนฟังเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยล่วงหน้าเด้อคลิปนี้ก็มีแต่มามาบอกทุกคนเนาะช่วงนี้ก็เฮ็ดคลิปอยู่บ้านก่อนเนาะถ้าทุกคนมักคลิปแนวๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลี่สาวลาวล้องชานเด้อแล้วก็ถ้าใครคลิปมักคลิปแนวๆนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยเด้อเพราะว่าคลิปแนวๆนี้น้องลี่ก็ว่าน้องลี่มักเนาะคือแบบมันจะได้ทางความรู้แก่ตัวน้องลี่เองแล้วก็ความรู้แก่อ่าคนเบิ่งเนาะซึ่งน้องอันใดที่น้องลี่บ่เคยรู้น้องลี่ก็จะไปศึกษามาแล้วก็เป็นทางด้านดีของน้องลี่เองแล้วก็ได้ความรู้ไปนำเนาะซึ่งน้องลี่ว่าน้องลี่มักด้านนี้เนาะถ้าทุกคนมักแบบคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์คลิปคลิปแนวๆนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เด้อหรือว่ามักคลิปแนวไปลิ้นไปเบิ่งธรรมชาติเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บอกก็สามารถคอมเมนต์ได้บอกเลยเด้อน้องลี่ก็จะเฮ็ดคลิปปะปนกันไปเนาะเพื่อความเบิ่งของท่านผู้ชมเองเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย